<sighs> คิดนำเนาะ 72 ชั่วโมงผ่านไป 1 วัน แล้วมื้อนี้เป็นวันที่ 2 พี่น้องคะ ระทึกใจ พอวันแรกเซ็นจบปั๊บ เห็นเครื่องบินขนเนาะ เลาะรอบน่านฟ้าไม่แวะเข้าไทย ตรงไปกัมพูชาก็เครื่องบินใหญ่ และวันนี้ก็เห็นการเคลื่อนไหวของประเทศจีนนะคะ ว่าเสบียงหรืออันอย่างเนาะนะ เตรียมส่งเหมือนกันนะ เบิ่งเอาเด้อ และวันนี้เสกเบิร์ดนะคะ โพสต์มาเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้ว เผยอย่ากังวลประชาชนชาวไทย ว่าซั่น หากเขมรเติมอาวุธหลังหยุดยิง เปิดยก 3 ไทยไม่มีคำว่าหยุดยิงอีกอย่างแน่นอน เว้าแล้วเว้าอีก เจ็ดขา ถ้าเป็นขาที่ 8 สิบ่หยุด ขาที่ 8 เป็นขาที่ 9 บ่หยุด ขาที่ 9 ตกขาที่ 10 ปิดเซ็นสัญญา 72 ชั่วโมง สิเอาใดประชาชนชาวไทยเชื่อได้พี่น้อง นะ คนที่ทุกข์ยากลำบากคือประชาชนชายแดนและทหารผู้ปกป้องชาตินะ ทหารยศใหญ่ในรัฐบาลอยู่แต่ในห้องแอร์ พูดแต่เอาดี ความเจ็บปวดและความสูญเสียอยู่ที่ชายแดนพี่น้องขา เฮ้ย มีใครยืนเคียงคู่อยู่กับประเทศไทยจริง แท้แน่นอนนะ หน้าภาพเป็นสวยภาพหลังโชว์ นี่โลกออนไลน์เห็นกันได้ชัด ผู้สนับสนุน เอ้า รอดูกันไป ไอ้คำว่าบรรดาโฆษกสภาหรือรัฐบาลพูดเนี่ย เชื่อได้สักอย่างไหม จะไม่หยุด จะเอาให้มันสิ้นสภาพ ในเมื่อออกปากคำว่าสิ้นสภาพ แล้วมันไม่จบ แล้วทีนี้มันมาเติมพลัง คิดดูรอบสองเนี่ยมันยังต้านเราได้ตั้ง 20 วัน เนี่ยเริ่มรู้แล้ว อาวุธคลังเขาก็เสียหายไปมากมาย แทนที่จะเหยียบให้สิ้นสภาพ แต่สุดท้ายก็เวะเวลาให้เขา 3 วัน 72 ชั่วโมง เพื่อตุน แล้วนี่ก็เห็นการตุนชัดๆ ตุนหยัง เชื่อได้เหรอเขมร ไม่มีวัน รอเตรียมรับได้เลย ใครจะรับผิดชอบ บิ๊กเล็กเซ็นรับได้ไหม ผมยอมรับครับ ว่าพูดกับเขมรยากจริงๆ เขาไม่เคยรักษาคำพูด เพิ่งจะมาพูดคำนี้ ผมยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน ใช้คำนั้นไม่ได้ คุณต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบนะ อย่ากลัวเถอะ ไม่ 100% มันลุกแน่นอนตอนเนี้ย เพราะเป้าให้มันขนเสบียงเนาะ สม เฮ้ย ว่าแล้วก็สูน เลี้ยงหลานไปตามข่าวไป ยิ่งมาเห็นเมืองจีนเคลื่อนไหว ขนของขึ้นเครื่องบินใหญ่ บินสู่กัมพูชาพี่น้องขา ที่จีนนะ สรุปอยู่กับใครก็เอาเราแค่ขวางชนคลองนะ ผ่านข้ามอเมริกาเท่านั้นน่ะ อย่าลืมว่าเครื่องบิน สนามบินที่สร้างใหม่ ลงทุนไปเท่าไหร่นะ ทุนของเขาลงอยู่ที่ใน ประเทศกัมพูชานะเชิงลึกประชาชนชาวบ้านเลยได้เห็นว่า ไม่มีใครยืนอยู่คู่คนไทยจริงๆ แม้แต่คนไทยก็ยังขายชาติพี่น้องค่ะ นับประสาประเทศอื่น เขาจะแคร์